สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวโซเชียลมีเดียนะครับวันนี้เราห่างหายห่างเหินเหินห่างกันไปนานประมาณ2 วันนะครับคือวันศุกร์กับวันเสาร์แต่วันนี้เรา ก็ได้มาเจอกันอีกนะครับทางช่อง Facebook BOONNUMTHONG นะครับบุญนำโต้งนะครับช่อง YouTube พ่อลูกอมยิ้มและช่อง TikTok โต้งเต้งนะครับกับการรีวิวต้นไม้ไม้ป่าไม้หายากไม้หาไม่ยาก แต่ขอเป็นไม้ที่เราชอบนะครับ วันนี้ แต่งชุดอย่างนี้นะครับเนื่องจากเดินทางไปทั้งงานมงคลสมรสนะครับงานผูกแขนเพื่อนที่เลื่อนยศนะครับแล้วก็อีกงาน2งานนะครับแล้วก็ วันนี้ล้วนแต่เป็นงานมงคลที่มีความสุขนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะเพิ่งกลับมาถึงบ้าน พอกลับไปถึงบ้านนะครับที่บ้านโนนหินแห่นะครับอำเภอโกสุมพิสัย คุณแม่ก็บอกว่ายายทำนะครับเพื่อนก็บอกว่า เพาะไม้เบี้ยไม้ไว้ชนิดนึงไว้ให้นะครับ บ้านผมนี่เอิ่นว่าต้นดอกก้านของนะครับ กันของก็เอิ่น นะครับแต่ว่า ชื่อทางการของเขาใน ภาษากลางนะครับ ก็คือต้น เนี่ยครับ ต้นที่ผมจะโชว์วันนี้นะครับ ใครพอจะจำได้ไหมครับ เคยเห็นไหมครับ ไม้ยืนต้นผลัดใบนะครับสูงได้ตั้งแต่ 15-20 เมตรนะครับ เป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปราจีนบุรี ที่สำคัญนะครับเป็นดอกไม้ประจำ พยาบาลไทยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลไทย นะครับ สีขาวนะครับช่อดอกเป็นรูปแตรสีขาวยาวนะครับดอกเป็นช่อนะครับแล้วก็ใบเป็นใบประกอบขนนกนะครับเป็นพืชใบเลี้ยง คู่แท้นะครับอยู่ในวงแคหางข้างนะครับแล้วก็เชื่อไหมครับว่าเนี่ยอยู่ในอันดับของกะเพรานะครับเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับกะเพรา นะครับใครพอจะทราบบ้างครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมงคลเลยคุณแม่เพาะให้ยายทำนะครับแม่ทำแม่สมทรงของผมสุดที่รักคุณแม่สุดที่รักของผมใครพอจะรู้จักไหมครับ เฉลยแล้วกันนะครับนี่คือต้น กาสะลองหรือต้นปีบในภาษากลางนะครับ บ้านเฮ้าบ้านอีสานหลายหมองเอิญต้นกันคล้องต้นก้านคล้องต้นขับคล้องก็เคยได้ยินนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับเป็นไม้มงคลนะครับ ด้วยชื่อถ้าทางอีสานเขาบอกว่าขนมมาปลูกไว้อยู่บ้านสิกันขโมยได้เพราะมันซื้อก้านของกันของนะครับแล้วก็ส่วน ด้วยความที่ถ้าเป็นไม้ที่มีสรรพคุณทางยาหลายๆส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรากดอก เปลือก เนื้อไม้นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของเด่นเลยก็คือว่าส่วนที่ เป็น ดอกนะครับ เป็นยาที่สามารถนำไปทำให้แห้งนะครับ ดอกเขาแล้วนำมามวนเป็นยาสูบเพื่อรักษาโรคริดสีดวงจมูกนะครับโรคหอบหืดได้นะครับ ด้วยความที่กลิ่นหอมเนี่ยเขาสามารถเข้าเครื่องยาไทยได้นะครับ ส่วนเนื้อไม้นะครับ ไม้ไม่ได้แข็งมาก แต่ว่าใสกบง่ายนะครับ ไม้เขาจะออกสีอ่อนๆ สีขาวอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่กบง่ายเหมาะสำหรับทำเครื่องเรือนนะครับเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ประดับตกแต่งภายในบ้านไม่เหมาะโครงสร้างนะครับ ต้นปีบเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ผมจะเอาไปลงที่ ไร่บุญรักษานะครับ เป็นต้นไม้จะเอาไปเป็นไม้ประดับนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ชอบดอกหอม แล้วก็มีภรรยาเป็นพยาบาลนะครับ ก็เลย ต้องมีต้นปีบไว้ประดับบ้านนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลไทยเรานะครับ ก็วันนี้นะครับนำเสนอไม้ที่เป็นไม้ประดับที่ดีที่สวยดอกหอมมีสรรพคุณทางยานะครับ เนื้อไม้ก็ใช้ได้ในระดับที่1นะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ มีมงคลนะครับ เป็นอย่างน้อยก็เป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดพิษณุโลก และเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ต้นกาสะลองปีบหรือก้านของนะครับ ก็ เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่นะครับที่จะฝากไว้ในใจ วันนี้ที่มีความสุขก็เพราะว่าไปงานมงคล แล้วก็ได้สิ่งที่มงคลคือคุณแม่เพาะต้นปีบไว้ให้ เพาะยากอยู่นะครับกว่าจะขึ้นแล้วก็ขอบคุณคุณแม่มากขอบคุณหลายๆได้แม่ <laughs> ก็จะพยายามรักษาต้นปีบต้นหลายๆต้นวันนี้ได้จริงๆได้มา1 2 3 4 5 6 6ต้นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ คุณแม่สมทรงแม่ของผมแม่ที่ผมหักนะครับ หักมากๆเลยแหละ <laughs> ขอบคุณหลายๆสำหรับต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ในเพจ BOONNUMTHONG นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube พ่อลูกอมยิ้มและ TikTok ต้งเต้งนะครับ หวังว่าจะเป็นต้นไม้ในดวงใจของหลายๆคนอีกต้นหนึ่งนะครับ ปีบกาสะลองก้านของนะครับ วันนี้ก็ต้องบ๊ายบายด้วยต้นปีบกาสะลองของเรา สวัสดีครับ